สวัสดีครับ ผมอู๋ครับที่ปรึกษาการขาย Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์ครับ วันนี้ครับจะมานำเสนอตัว Audi Q7 ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 40 นะครับ เป็น TFSI ตัวนี้เป็นโฉมปี 2017 ราคาอยู่ที่ 2,780,000 บาทนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถก่อนนะครับ เริ่มจากดูที่ไฟหน้าก่อนนะครับ นี่ โฉมนี้นะครับเป็นปี 2017 ดูที่ตัวรถนะครับ จะเป็นล้อแม็ก ขอบ 20 นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูรอบรถก่อน เพราะว่าตอนนี้ รุ่นนี้ออปชั่นมันจะ เป็นตัว ดูที่ฝาท้ายครับออปชั่นมันก็จะเป็นตัวนี้ก็จะมีเรียกว่าเปิดฝาท้ายแบบ ใช้เท้าเตะนะครับ ก็จะเปิดได้เลย นะครับ นี่ ดูห้องโดยสารด้านหลังครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 5 ที่นั่งนะครับ ตัวนี้ยางอะไหล่นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ เพราะพวกนี้จะเป็นพวกยางรันแฟตนะครับ ก็คือจะไม่มียางอะไหล่ตัวช่องเก็บอุปกรณ์ด้านท้ายเนี่ย ก็จะมีเป็นตัวชุดซ่อม แล้วก็จะมีเป็นซับวูเฟอร์ของ Bose นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ที่ให้มาจะเป็นของ Bose นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดซ่อมยางนะครับ ก็จะมีพร้อมคู่มือให้เลยในกรณีที่รถเกิด ยางรั่วนะครับ ด้านท้ายก็จะมี นี่ครับเครื่องเสียงของ Bose เป็นซับวูเฟอร์นะครับ โอเค ตัวนี้ก็มีแผ่นปิดสัมภาระท้ายนะครับ สามารถเลื่อนมาปิดได้เลย ครับ ตั้งระดับสูงต่ำได้นะครับ นี่ครับ ประตูฟ้าประตูท้ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ กล้องมองหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในตัวรถอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมก็จะพามาดูตัว ในตัวรถก่อนนะครับ ตัว รีโมทเนี่ยครับ มันก็จะมีออปชันก็คือมี ปกติครับเป็น ล็อกปลดล็อกนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในตัวรถเลย โอเค ตัวรถนี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นมี เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เป็นคอนโซลกลางนะครับ ไฮไลท์ของคันนี้ก็คือเลขไมล์อยู่ที่ช่วง 9,135 นะครับ เป็นเลขไมล์ที่น้อยมากสำหรับปี 2017 นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 2,780,000 เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยว ลองดู ออปชั่นภายในเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค ลองดูตรงด้านท้ายครับ เบาะด้านท้ายเนี่ยมันจะเป็นโอเคด้านท้ายเนี่ยครับก็จะเป็น5ที่รวมด้านท้ายด้วยจะเป็น5ที่นั่งเบาะสามารถพับราบได้นะครับ ตัวด้านข้างก็จะมี ambient light อยู่แล้วนะครับ มันก็สร้างบรรยากาศให้ตัวรถนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลองพับให้ดู สามารถพับเรียบข้างในกรณีลูกค้าที่ใส่ของเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็สามารถพับเรียบได้มันจะเป็น 60-40 อยู่แล้วนะครับ โอเค ลองดูออปชันด้านไหนครับผม ครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบรีวิวตัว Audi Q7 ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็อาจจะติดต่อได้ที่เว็บไซต์นะครับ หรือว่า ตัว เพจเว็บมาสเตอร์ของสาขาประดิษฐ์ก็ได้นะครับผม วันนี้ผมอูครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ